ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายจูฬนิเทศ 15 โมคราชมานวปัญหานิเทศ ว่าด้วยปัญหาของพระ โมคราชว่าด้วยปัญหาของโมคราชมานพ <coughs> ท่านโมคราชทูลถามดังนี้ ข้าพระองค์ ได้ทูลถาม พระองค์ผู้สักกะสองครั้งแล้ว พระผู้มีพระภาคผู้มีพระจักษุ มิได้ทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์รับทราบมาว่า พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นเทพฤาษี ถ้าผู้ใดถามปัญหาถึงสามครั้ง จะทรงพยากรณ์ <coughs> คำว่าข้าพระองค์ได้ทูลถามพระองค์ผู้สักกะ สองครั้งแล้ว อธิบายว่า พราหมณ์นั้นได้ทูลถามปัญหา กับพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าสองครั้งแล้ว พระผู้มีพระภาค ผู้อันพราหมณ์นั้นทูลถามปัญหาแล้ว ก็ไม่ได้ทรงพยากรณ์ ด้วยพระดำริว่า ความแก่รอบ แห่งอินทรีย์ของพราหมณ์นี้จักมีในลำดับแห่งจักษุ คำว่าผู้สักกะ อธิบายว่า พระผู้มีพระภาคผู้สักกะเสด็จออกผนวด จากสากยะตระกูลจึงชื่อว่าผู้สักกะ อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาค ทรงมั่งคั่งทรงมีทรัพย์มาก ทรงมีทรัพย์จึงชื่อว่าผู้สักกะ พระองค์ทรงมีทรัพย์เหล่านี้คือ ทรัพย์คือศรัทธา ทรัพย์คือศีลทรัพย์คือหิริ ทรัพย์คือโอตตัปปะ ทรัพย์คือสุตตะทรัพย์คือจาคะ ทรัพย์คือปัญญา ทรัพย์คือสติปัฏฐาน ทรัพย์คือสัมมัปปธานทรัพย์คืออิทธิบาท ทรัพย์คืออินทรีย์ทรัพย์คือพละ ทรัพย์คือโพชฌงค์ทรัพย์คือมรรค ทรัพย์คือผลทรัพย์คือนิพพานพระผู้มีพระภาคทรงมั่งคั่ง ทรงมีทรัพย์มาก ทรงมีทรัพย์ด้วยทรัพย์ที่เป็นรัตนะ หลายอย่างเหล่านี้จึงชื่อว่าผู้สักกะ อีกในหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ทรงสามารถคือทรงองอาจ อาจหาญ มีความสามารถ กล้าหาญก้าวหน้า ไม่ขลาดไม่หวาดเสียวไม่สะดุ้ง ไม่หนี ทรงละภัยและความหวาดกลัวได้แล้ว หมดความขนพองสยองเกล้าแล้ว จึงชื่อว่าผู้สักกะ คำว่าข้าพระองค์ได้ทูลถามพระองค์ผู้สักกะสองครั้งแล้ว อธิบายว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สักกะ ข้าพระองค์ได้ทูลถามคือ ได้ทูลขอทูลอัญเชิญ ทูลให้ทรงประกาศ <coughs> สองครั้งแล้ว รวมความว่า ข้าพระองค์ได้ทูลถามพระองค์ผู้สักกะ สองครั้งแล้ว คำว่าดังนี้ในคำว่า ท่านโมคคราชทูลถามดังนี้เป็นบทสนธิ คำว่าท่านเป็นคำกล่าวโดยความรัก คำว่าโมคคราชเป็นชื่อของพราหมณ์นั้น ชื่อเรียกเฉพาะ รวมความว่าท่านโมคคราชทูลถามดังนี้ คำว่ามิได้ทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ ในคำว่า พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงมีพระจักษุ มิได้ทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ อธิบายว่า <coughs> มิได้ทรงพยากรณ์คือ มิได้บอกมิได้แสดง มิได้บัญญัติ มิได้กำหนด มิได้เปิดเผย มิได้จำแนก มิได้ทำให้ง่าย มิได้ทรงประกาศแก่ข้าพระองค์ ว่าด้วยพระจักษุห้าชนิด <coughs> คำว่าผู้มีพระจักษุ อธิบายว่า พระผู้มีพระภาค มีพระจักษุด้วยพระจักษุห้าชนิดคือ 1. มีพระจักษุด้วยมังสจักขุ 2. มีพระจักษุด้วยทิพจักขุบ้าง 3. มีพระจักษุด้วยปัญญาจักขุบ้าง 4. มีพระจักษุด้วยพุทธจักขุบ้าง 5. มีพระจักษุด้วยสมันตจักขุบ้าง พระผู้มีพระภาค มีพระจักษุ ด้วยมังสจักขุเป็นอย่างไร คือในพระมังสจักขุ ของพระผู้มีพระภาค มีสีอยู่ห้าสีคือ 1. สีเขียว 2. สีเหลือง 3. สีแดง 4. สีดำ 5. สีขาว หน้าที่ที่มีขนพระเนตรขึ้น มีสีเขียวเขียวสนิท น่าชมน่าดู ดุจดอกผักตบ ต่อจากนั้นก็เป็นสีเหลืองเหลืองสนิท สีเหมือนทองคำน่าชม น่าดู ดุจดอกกันนิกา เบ้าพระเนตรทั้งสองข้างของพระองค์ ผู้มีพระภาคมีสีแดง แดงสนิทน่าชมน่าดู ดุจสีปีกแมงทับ กลางดวงพระเนตร มีสีดำ ดำเข้ม ไม่เศร้าหมอง สนิท น่าชม น่าดู ดุจสีสมอดำ ต่อจากนั้นเป็นสีขาว ขาวสนิท เปล่งปลั่ง ขาวนวล น่าชม น่าดู ดุจสีดาวประกายพฤกษ์ พระผู้มีพระภาค มีพระมังสจักขุนั้นโดยปกติ เนื่องในพระอัตภาพ เกิดด้วยสุจริตกรรมที่ทรงสั่งสมมาในภพก่อน ทรงมองเห็นตลอดหนึ่งโยชน์โดยรอบ ทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในเวลาที่มีความมืด ประกอบด้วยองค์สี่คือ 1 ดวงอาทิตย์ตกไปแล้ว 2 เป็นวันอุโบสถข้างแรม 3 ป่าชัดรกทึบ 4 มีเมฆก้อนใหญ่ผุดขึ้นมา ในความมืดที่ประกอบด้วยองค์สี่อย่างนี้ <coughs> พระองค์ก็ทรงมองเห็นได้ตลอด หนึ่งโยชน์โดยรอบ ไม่มีหลุมบานประตู กำแพงภูเขา กอไม้ หรือเถาวัลย์มาปิดกั้นการเห็นรูปทั้งหลายได้ หากบุคคลเอางาเม็ดเดียวทำเครื่องหมายแล้ว ใส่ลงในเกวียนบรรทุกงา พระผู้มีพระภาค ก็ทรงสามารถหยิบเอาเม็ดงานั้นขึ้นมาได้ พระมังสจักขุตามปกติ ของพระผู้มีพระภาค บริสุทธิ์อย่างนี้พระผู้มีพระภาคชื่อว่ามีพระมังสจักษุ เป็นอย่างนี้ <coughs> พระผู้มีพระภาค มีพระจักษุทิพย์ ทิพจักขุเป็นอย่างไร คือพระผู้มีพระภาค ทรงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลวประณีตผิวพรรณดีผิวพรรณทราม ไปดีตกยาก ด้วยทิพจักขุอันหมดจดล่วง จากมนุษย์ ล่วงจากสู่มนุษย์ ทรงทราบหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม และพระผู้มีพระภาค เมื่อทรงประสงค์พึงทรงเห็นได้ แม้หนึ่งโลกธาตุ แม้สองโลกธาตุแม้สามโลกธาตุ แม้สี่โลกธาตุแม้ห้าโลกธาตุ แม้10โลกธาตุแม้20โลกธาตุ แม้30โลกธาตุ แม้40โลกธาตุ แม้50โลกธาตุแม้100โลกธาตุ แม้โลกธาตุขนาดเล็กประกอบด้วย 1,000 จักรวาล แม้โลกธาตุขนาดกลางประกอบด้วย 2,000 จักรวาล แม้โลกธาตุ ขนาดใหญ่ประกอบด้วย 3,000 จักรวาล แม้โลกธาตุที่ประกอบด้วยธาตุพันจักรวาล พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เพียงใด ก็พึงทรงเห็นได้เพียงนั้น ทิพจักขุของพระผู้มีพระภาค บริสุทธิ์อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคชื่อว่ามีพระจักษุด้วยทิพ จักขุเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาค มีพระจักษุด้วยปัญญาจักขุเป็นอย่างไร คือพระผู้มีพระภาค ผู้มีปัญญามาก มีพระปัญญากว้างขวาง มีพระปัญญาฉับไว มีพระปัญญาอาถรรพ์ มีพระปัญญาเฉียบคม มีพระปัญญาเพิกถอนกิเลสได้ ทรงฉลาดในประเภทแห่งปัญญา มีพระญาณแตกฉานทรงบรรลุปฏิสัมภิทา ทรงบรรลุเวสารัชญาณสี่ ทรงเป็นผู้ทรง ทัศพลญาณทรงเป็นบุรุษองอาจ ทรงเป็นบุรุษดุจราชสีห์ ทรงเป็นบุรุษดุจนาคทรงเป็นบุรุษอาชาไนย ทรงเป็นบุรุษผู้เอาธุระ มีพระญาณหาที่สุดมิได้ มีพระเดชหาที่สุดมิได้ มีพระยศหาที่สุดมิได้ ทรงมั่งคั่งทรงมีทรัพย์มาก ทรงมีปัญญาเป็นทรัพย์ทรงเป็นผู้นำเป็นผู้นำโดยวิเศษ เป็นผู้ตามแนะนำ ทรงให้รู้จักประโยชน์ให้ พินิจพิจารณา ทรงเพ่งประโยชน์ทรงทำให้เลื่อมใสได้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ทรงทำมรรคที่ยังไม่เกิดพร้อมให้เกิดพร้อม ตรัสบอกมรรคที่ยังไม่ได้ตรัสบอก ทรงรู้จักมรรค รู้ ทรงรู้แจ้งมรรคทรงฉลาดในมรรค และสาวกของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ดำเนินไปตามมรรคอยู่ในบัดนี้ จะเพียบพร้อมด้วยศีลาธิคุณในภายหลัง พระผู้มีพระภาค พระองค์นั้นทรงรู้ธรรมที่ควรรู้ ทรงเห็นธรรมที่ควรเห็น มีพระจักษุมีพระญาณ มีพระธรรม เป็นดุจพระพรหมตรัสบอกนำความหมายออกมา ประทานอมตะธรรม เป็นพระธรรมสามีเป็นพระตถาคต ไม่มีสิ่งที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นยังไม่ทรงทราบ ไม่ทรงเห็นไม่ทรงรู้แจ้ง ไม่ทรงทำให้แจ้ง มิได้ทรงถูกต้องด้วยปัญญา ธรรมทั้งปวงรวมทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน ย่อมมาสู่ครองเฉพาะพระญาณของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า โดยอาการทั้งปวง ประโยชน์ที่ควรแนะนำอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นธรรมที่ควรรู้มีอยู่คือประโยชน์ตน ประโยชน์ผู้อื่น หรือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ประโยชน์ในภพปัจจุบันหรือประโยชน์ในภพหน้า ประโยชน์ตื้นหรือประโยชน์ลึก ประโยชน์ลี้ลับ หรือประโยชน์ปิดบัง ประโยชน์ที่ควรแนะนำหรือประโยชน์ที่แนะนำแล้ว ประโยชน์ที่ไม่มีโทษ หรือประโยชน์ที่ไม่มีกิเลส ประโยชน์ที่ผ่องแผ้วหรือประโยชน์อย่างยิ่ง ประโยชน์ทั้งหมดนั้นย่อมเป็นไปในพระพุทธญาณ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุกอย่าง ย่อมเป็นไปตามพระญาณของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า พระญาณของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ไม่ติดขัดในอดีตอนาคตปัจจุบัน บทธรรมที่ควรแนะนำมีอยู่เพียงใด พระญาณก็มีเพียงนั้น พระญาณมีอยู่เพียงใด บทธรรมที่ควรแนะนำก็มีเพียงนั้น พระญาณย่อมมีบทธรรมที่ควรแนะนำเป็นส่วนสุดรอบ บทธรรมที่ควรแนะนำก็ย่อมมีพระญาณเป็นส่วนสุดรอบ พระญาณย่อมไม่เป็นไปเกินบทธรรมที่ควรแนะนำทางแห่งบทธรรมที่ควรแนะนำก็มี อยู่ไม่เกินกว่าพระญาณ ธรรมเหล่านั้นตั้งอยู่ในส่วนสุดรอบของกันและกัน เหมือนชั้นแห่งผอบสองชั้น ทับกันสนิทพอดี ชั้นผอบด้านล่างก็ไม่เกินด้านบน ชั้นผอบด้านบนก็ไม่เกินด้านล่าง ชั้นผอบทั้งสองย่อมวางประกบกันที่ส่วนสุดโดยรอบของกันและกันฉันใด บทธรรมที่ควรแนะนำและพระญาณของพระผู้มีพระภาค พุทธเจ้าก็ตั้งอยู่ในส่วนสุดรอบของกันและกันฉันนั้นเหมือนกัน <coughs> บทธรรมที่ควรแนะนำมีอยู่เพียงใด พระญาณก็มีอยู่เพียงนั้น พระญาณมีอยู่เพียงใด บทธรรมที่ควรแนะนำก็มีอยู่เพียงนั้น พระญาณย่อมมีบทธรรมที่ควรแนะนำเป็นส่วนสุดรอบ บทธรรมที่ควรแนะนำก็ย่อมมีพระญาณเป็นส่วนสุดรอบ พระญาณย่อมไม่เป็นไปเกินกว่าบทธรรมที่ควรแนะนำ ทางแห่งบทธรรมที่ควรแนะนำก็มีอยู่ไม่เกินกว่าพระญาณ ธรรมเหล่านั้นย่อมตั้งอยู่ในส่วนสุดของกันและกัน <coughs> พระญาณของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ย่อมเป็นไปในธรรมทั้งปวง ธรรมทั้งปวงนับเนื่องด้วยความนึก นับเนื่องด้วยความหวัง นับเนื่องด้วยมนสิการ นับเนื่องด้วยจิตตุปบาทของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า พระญาณของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ย่อมเป็นไปในธรรมทั้งปวง พระผู้มีพระภาค ทรงทราบอัธยาศัย อนุสัย จริต อธิมุต ของเหล่าสัตว์ทุกจำพวก ทรงรู้จักเหล่าสัตว์ผู้มีกิเลสดุจธุลีน้อยในปัญญาจักขุ มีกิเลสดุจธุลีมากในปัญญาจักขุ มีอินทรีย์แก่กล้า มีอินทรีย์อ่อน มีอาการดี มีอาการทราม ผู้ที่ แนะนำให้รู้ได้ง่าย ผู้ที่แนะนำให้รู้ได้ยาก เป็นภัพพสัตว์ คือผู้สมควรบรรลุธรรม และอภัพพสัตว์ ผู้ไม่สมควรบรรลุธรรม โลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ย่อมเป็นไปในภายในพระพุทธญาณ ปลาและเต่า ชนิดใดชนิดหนึ่ง รวมทั้งปลา ติมิ ปลาติมิงคระ และปลาติมิติมิงคระ ย่อมเป็นไปภายในมหาสมุทรฉันใด โลกพร้อมเทวโลกมารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ย่อมเป็นไปภายในพระญาณของพระพุทธเจ้า ฉันนั้นเหมือนกัน <coughs> นกชนิดใดชนิดหนึ่ง รวมทั้งครุฑนามว่าเวนไต ย่อมบินไปในห้วงแห่งอากาศฉันใด พระพุทธสาวกทั้งหลายผู้เสมอกับพระสารีบุตรด้วยปัญญา ย่อมเป็นไปในส่วนแห่งพระพุทธญาณ ฉันนั้นเหมือนกัน พระพุทธญาณย่อมแผ่ครอบคลุมปัญญาของเทวดาและมนุษย์อยู่ เหล่าบัณฑิตผู้เป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นคหบดี เป็นสมณะ ผู้มีปัญญาละเอียดรู้วาทะของผู้อื่น เหมือนนายขมังธนู สามารถยิงเนื้อทรายได้ดุจจะเที่ยวทำลายทิฏฐิผู้อื่นด้วยปัญญาตน บัณฑิตเหล่านั้นพากันปรุงแต่งปัญหา ย่อมเข้าไปเฝ้าพระตถาคต ทูลถามปัญหาที่ลี้ลับและปิดบัง ปัญหาเหล่านั้นที่พระผู้มีพระภาค ทรงซักไซ้และตรัสแก้แล้ว เป็นปัญหามีเหตุให้ทรงแสดง บัณฑิตเหล่านั้น ถูกดึงดูดด้วยการวิสัชนาปัญหา จึงเลื่อมใสพระผู้มีพระภาค โดยที่แท้พระผู้มีพระภาคย่อมทรงรุ่งเรืองด้วยพระปัญญาในหมู่คนเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคชื่อว่ามีพระจักษุด้วยปัญญาจักขุเป็นอย่างนี้ <coughs> สำหรับเช้านี้ก็ ยุติไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปก็นั่งกรรมฐานต่อ พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆกำหนดออก <coughs> จากการนั่งกำหนด ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตานัง ปริหารันตุ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมา ตั้งใจ อุทิศไปแล้วก็แผ่ไป เดี๋ยวเรากราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน
เตรียมตัวกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบนิมนต์พระโยคาวจรกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ